สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลุยชิมโคราช episode สี่ครับสำหรับ episode นี้จะมีร้านอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยนะครับ
เริ่ม อี พี นี้กันที่อำเภอปากช่องครับประตูสู่แดนอีสานของเรา แล้วผมก็มาที่ร้านบาร์ไอติมครับ ร้านไอติมชื่อดังของเมืองปากช่องครับ อันนี้บรรยากาศตอนเข้าร้านนะครับ บรรยากาศก็จะโปร่งๆโล่งๆครับ สบายๆเลยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นการจัดสวนที่ร่มรื่นนะครับของทางร้านครับ นี่ครับทางร้านได้ปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยครับ ให้บรรยากาศที่สดชื่นครับ ใน special menu ของทางร้านนะครับ กับเมนูอื่นๆครับ ที่ผมไปวันนี้สั่งแบบสกู๊ปนะครับ เก้ารสชาติแตกต่างกันครับเดี๋ยวลองชิมนะครับรสโยเกิร์ตครับ อันนี้รสสตรอเบอรี่ครับ
ออกหวานๆหน่อยครับ
ตกตอนเย็นนะครับผมมาที่ครัวสุวิมลครับ ร้านอาหารชื่อดังของโคราชกันเลยทีเดียวครับสำหรับร้านนี้นะครับ ได้มิชลินไกด์ด้วยนะครับ ประจำ สองพันยี่สิบสาม ครับ อันนี้เมนูโดยภาพรวมของทางร้านนะครับ ผมแอบมาส่องที่ครัวเล็กน้อยครับ คนปรุงนี่เยอะมากเลยครับ วันนี้ผมสั่งไส้พะโล้นะครับ ปลาหมึกชุบแป้งทอด แล้วก็ผัดผักบุ้งครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ารสชาติแต่ละอย่างเป็นยังไงครับ เราจะเริ่มกันที่ไส้พะโล้ก่อนเลยครับ
ไส้พะโล้นี่คือแบบเปื่อยดีมากเลยอะเนื้อไส้ค่อนข้างแน่นเปื่อยดี
อย่างต่อมาครับปลาหมึกชุบแป้งทอด
ปลาหมึกทอดนะครับ กรอบนอกนุ่มในของจริงเลยครับ
ปิดท้ายครัวสุวิมลด้วยผัดผักบุ้งครับ
อร่อยทุกอย่างเลยครับ สมแล้วที่ได้มิชลินนะของโคราช
ร้านสุดท้ายครับผมมาที่ Farm Chokchai ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Farm Chokchai นะครับ เราจะมาลองชิมไอศครีมนะครับ แล้วก็กะหรี่ปั๊บนะครับ นี่ก็เป็นกะหรี่ปั๊บนะครับ ของ Farm Chokchai
อันนี้จะเป็นเมนูของกะหรี่ปั๊บโชคชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้กระจกที่โชว์สินค้ากะหรี่ปั๊บไส้ต่างๆนะครับก็จะมีไส้เนื้อนะครับไส้บาร์บีคิวเนื้อนะครับ บาร์บีคิวหมูนะครับ กะหรี่ไก่นะครับ รสเผือกนะครับ แล้วก็รสถั่วนะครับนี่ผมซื้อรสถั่วกับเผือกนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ดังของ Farm Chokchai คือไอติมครับอันนี้จะเป็นรสชาตินะครับแล้วก็ราคาครับ นี่ครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยครับ ผมซื้อเป็นถ้วยนะครับถ้วยนะครับประมาณสกู๊ปหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาลองชิมครับว่ารสชาติเป็นไงครับ
ไอติมแบบหวานมันเข้มข้นมากเลยครับ กินแล้วแบบได้ความเป็นนมสดมากเลย อีกอย่างครับ ของเด็ดที่นี่กะหรี่ปั๊บ Farm Chokchai แกะมาก็เป็นแบบนี้ครับ แพคเกจจิ้งสวยมาก สวยเลย เนื้อดีครับ ไส้ก็ดี นุ่มดี ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah, yeah. I can.